โอเค ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้ากับ Special อี พี พิเศษของช่องเรา FourShard Special เอ้เราจะไม่ตบมือนะขี้เกียจตบมือนะฮะ <laughs> โอเคก็อย่างที่บอกกันว่า อี พี นี้ อี พี พิเศษนี้เราจะสัมภาษณ์คนหนึ่งในช่องของเรานะครับ ก็คือ ลุงเดียนเองอ่า อ่าน้องเดียสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีหลานหลานทุกคนด้วยนะฮะ เออลุง ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับผมกับการเล่นเกม Stardew Valley ตอนนี้ก็ปีที่สองแล้วเนาะ ขอฟังรายละเอียดหน่อยครับ ก็จากการเล่นเกมตั้งแต่ อี พี แรกๆนะ ลุงบอกว่าลุงพัฒนามาเยอะมากแต่ละเล่นหลายอย่างที่ผ่านมานะโอ้ มาเพิ่มสักสองปีได้มีการพัฒนาบ้าง แต่มันก็ยากอยู่แหละ ยากสุดๆเลยต่างหากอะเราทางแฟรงก์เป็นไงบ้างหืม เอาทางผมเหรอ ผมก็อย่างที่บอกก็เล่น Dead Build a Zoo มาเนาะมันก็จะแบบ เรื่องบริหารอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นยากๆหน่อย แต่ก็ผมค่อนข้างชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว มันก็เลยไม่ได้ยาก แบบอะไรเท่าไหร่เนาะอ่า อ่ะคำถามนี่ว่าลุงอ่าลุงเป็นใครก่อนอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวใครใครอยากรู้ว่าลุงเป็นใครเคยถามพี่ดีนะฮะอ่าลุงนี่ลุงเป็นลุงชื่อเดียนะฮะเป็นเผ่าพันธุ์คือภูตกวางอายุนี่ไม่บอกแล้วกันเป็นความลับอ่า
อ่า
บอกไม่ได้เดี๋ยวคนเขารู้กันหมด ถามแฟรงค์เลยว่ะแฟรงค์อ่า
อ่า
อ่าอย่างอย่างอย่างลุงนี่ลุงเป็นภูตกวางเนาะเป็นภูตกวางเนาะส่วนผมก็ อ่ามนุษย์หมาป่าอยู่จากหูนี่ก็รู้ว่าจากหูนี่เห็นป่ะจากหูนี่เห็นป่ะ เป็นมนุษย์หมาป่าแน่อยู่แล้ว แต่ทำไมเราถึงว่ามนุษย์เหรออ่าเป็นความลับ เอาถามไปครับลุง ทำไมเราสองคนถึงมีเสียงเหมือนกันและหน้าตาคล้ายๆกันต่างก็ส่งผมกับรูปร่างอ่า ตอบไปครับลุง ก็เอาจริงๆอ่ะพวกเรานี่เป็นคนจากที่อื่นนะจากที่แบบไกลแสนไกลเนาะก็ไม่อยากบอกว่าที่ไหนเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังอีกนิดนึงอ่า เราเดินทางมาที่พร้อมกันเลยเลย เออก็บอกพร้อมกันไม่ได้จริงๆลุงจะมาก่อนคนแรกเนาะแล้วลุงได้เจอกับเด็กคนนึง อ่า อ่าบอกชื่อก็ได้ชื่อน้อง เป็น เด็กคนนึงนะครับแล้วด้วยความที่ลุงอ่ะไปจากต่างโลกมาจากต่างที่ห่างไกลอย่างเงี้ยไม่เหมาะสมกับโลกใบนี้เลย เราก็เลยจำเป็นต้องหาร่างทดแทนกันมาซึ่ง ร่างทดแทนนี่ไม่ได้หมายว่าเราไปสิงร่างนะหมายถึงว่าเราต้องก๊อปปี้ร่างเขาออกมาเพื่อให้เราเข้าไปอยู่ได้และรูปร่างจะเปลี่ยนให้เหมาะสมกับเขาเพราะงั้นน่ะหน้าตาเราจะต่างๆกันนิดนึงนิดหน่อยเช่นทรงผมต่างกันดวงตาต่างกันรูปร่างนอกค่อนข้างต่างกันในระดับหนึ่งแต่ก็จะมีโครงหน้าคล้ายๆกันอ่าแต่เสียงเนี่ยเส้นเสียงเนี่ยปัญหาที่อวัยวะภายในกล่องเสียงนั่นแหละ กล่องเสียงมันจะไม่เปลี่ยนไปตาม บุคคลแต่ละคนนะก็คือ เสียงยังไงทุกคนจะเสียงกันหมดเลยนี่คือปัญหามากๆเลย น้องใครนี่ไม่บอกนะครับน้อง ไม่บอกดีใครเป็นใครอ่า แล้วค่อยฟังกัน ในภายหลังนะฮะ อ่า จบแล้วนะอ่ะไปฟังต่อโอ้โหเอาถ้าปวดหูแล้วเดี๋ยวเถอะ อ่ะลุงว่า ในอนาคตเนี่ยลุงจะดำเนินการ stream เกมยังไงอะไรอย่างเงี้ยรูปแบบไหนแล้วมีอะไรแปลกใหม่บ้างอ่ะอืมเป็นความคิดที่ดีนะ เอ่อในอนาคตเนี่ย คิดว่าจะทำคอนเทนต์ให้มากขึ้นแบบเป็นคอนเทนต์ไม่ใช่เล่นเรื่อยๆนะจะแบบ อี พี หนึ่งทำเป็นคอนเทนต์หนึ่งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ได้แบบปีแรกอะลุงเล่นแล้วแบบ รู้สึกว่าการเล่นมันคือการเล่นไปเรื่อยๆ ซึ่งทำให้การเล่นอ่ะมัน ล่าช้าแล้วก็เอื่อยๆเกินไปแต่แต่พอ อี พี หลังเห็นไหมว่าลุงค่อนข้างทำคอนเทนต์มากขึ้นเช่นการเนี่ยเพิ่งจบหนึ่งร้อยชั้นไปแบบรวดเร็วอย่างเงี้ยอนาคตก็จะมีคอนเทนต์อีกมากขึ้นมากมายขึ้น อ่า ทางแฟรงค์อะเป็นไง ทางผมเหรอ ผมก็คิดว่าจะ ปรับปรุงทางคอนเทนต์มากขึ้น ให้ทาง มันมีเนื้อเรื่องแล้วก็ มีวิธีการเล่นที่หลากหลายขึ้นมีเป้าหมายมากขึ้นไม่ใช่เล่นไปเรื่อยๆเนาะตอนแรกเราเล่นกันเรื่อยๆเนาะตอนนี้เราผมพยายามที่จะแบบ <coughs> เออเล่นให้มันเป็นตามให้มันเป็นคอนเทนต์มากขึ้นคือเล่นให้แบบให้มันกับกับกับการ
อืมอย่างนี้นี่เอง ก็ดีนะ
พัฒนา ให้ดีขึ้นแล้วก็เป็นระบบให้มากขึ้นด้วย อืม อ่า เห็นบอกว่าปีหน้าเราเรามีเซอร์ไพรส์ใหญ่นี่ ลุงลองบอกทีว่าเซอร์ไพรส์นั้นคืออะไรครับ
อ่าเซอร์ไพรส์ใหญ่คือ
เราจะได้การได้การเปลี่ยนแปลงรูปร่างกันไง ดูนี่ว่าลุงโคตรดีใจเลยเป็นรูปร่างแฟนก็ได้เปลี่ยนด้วยนะรู้ไหม ได้เปลี่ยนเหมือนกันนะ เจ๊หน่อย นี่ผมจะหล่อขึ้นแล้วเหรอเนี่ย
อ่าถูกต้อง
แฟนจะหล่อขึ้นแล้วนะคนจะหล่อคนจะหล่อขึ้น คือรูปลักษณ์ได้เหมือนจริงกันมากขึ้นสมบูรณ์มากขึ้นนี่คือ คือจากนี้เราแบบยังดูเป็นเด็กกันอยู่แต่จริงๆเราโตมาแล้วนะ อ่าเราโตกันแล้ว ลุงเมย์จะบอกกับ ทางคนดูไหมครับคนที่ติดตามอยู่ว่า ปีปีใหม่นี้เป็นยังไงบ้างอ่าลุงลุงขอให้พรหน่อยครับในในฐานะผู้ ผู้ผู้เอาผู้เอาอาวุโสของเรานะครับ
เอ้ยใจเย็นนะ
<laughs> มาพูดไปลุงไม่ได้แก่นะหน่อย ก็อยากจะอวยพรให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชมทุกท่านเลยครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับปีใหม่รับอะไรสิ่งใหม่ๆบ้างนะครับอะไรเก่าๆไม่ดีโยนทิ้งไปข้างหลังไปเลยลุงจะอวยพรให้นะครับ อ่าลุงใช้เวทมนต์ดีกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาอันตรายมากเลย โอเคก็ขอบคุณที่เข้ามาดูกันฝากติดตามพวกเราด้วยครับใครชอบก็ติดตามกันหน่อยนะครับใครไม่ชอบก็คอมเมนต์ไว้ติดตามหน่อยก็ดีเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทุกคนด้วยนะครับเออแล้วปีหน้าเราอาจจะเปิดเผยตัวละครเพิ่มมันอีกนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกชื่อช่องเราคือ FourShard นะครับ FourShard เพราะงั้น พวกเราไม่ได้มีแค่สองคนแน่นอนนะฮะอ่าตอนนี้เรามีเพจแล้วด้วยฝากติดตามเพจด้วยนะครับว่าเพจ เป็นยังไงความเคลื่อนไหวเราเป็นยังไงบ้างก็ติดตามได้ทางเพจเลยนะครับ อ่าแฟรงค์หลับว่าไง อ่า ผมก็เหมือนกันนะ ขอขอให้ปีใหม่นะครับคุณผู้ชมทั้งหลายและคนติดตามและทุกคนเลยนะครับ มีความสุขกับปีใหม่มากๆ ปีเก่าลบทิ้งมันไปให้หมดเลยครับนั่งเหนื่อยจริงๆก็ให้ความสุขกับปีใหม่ เจออะไรสิ่งดีๆด้วยนะครับสำหรับ อี พี พิเศษครั้งนี้ก็ ไปก่อนดีกว่าเวลาไม่ต้องเยอะไปหรอก แต่ว่าเราเห็นว่าเราได้มาคุยกันแล้ว แล้วก็ได้อวยพรกับทุกคนมาเสาร์นี้ก็
บ๊ายบายเจอกันใหม่ปีหน้า
ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับไปเจอกันใหม่ปีใหม่นะครับ Happy New Year
Happy New Year <laughs>
อืม